พื้นผิวของดาวอังคารปกคลุมไปด้วยมหาสมุทรกินอาณาบริเวณถึง1 ใน 3ของพื้นผิวดาวทั้งหมด มีแม่น้ำลำธารกระจายอยู่ทั่วทั้งดาว ก่อกำเนิดที่ราบลุ่มและทะเลสาบต่างๆ แต่ทว่าเหตุใดมหาสมุทรจึงได้เหือดแห้ง แล้วน้ำทั้งหมดหายไปได้อย่างไรกัน
zogzag มาแล้วค่ะ
ดาวอังคารนั้นนับได้ว่าเป็นดาวเคราะห์ที่มนุษย์ให้ความสนใจมากที่สุด ครั้งหนึ่งเคยมีความเชื่อว่า ดาวอังคารเป็นดาวฝาแฝดของโลก และอาจจะมีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ นักวิทยาศาสตร์ได้มีความพยายามที่จะสำรวจดาวอังคารมาแล้วหลายสิบปี และยังคงไม่ละความพยายาม เพื่อที่จะมองหาร่องรอยของสิ่งมีชีวิตบนดาวอังคารให้ได้ ดาวอังคารนั้นเป็นดาวเคราะห์หินลำดับที่ 4 จากดวงอาทิตย์ มีขนาดเล็กอันดับที่ 2 ของระบบสุริยะรองจากดาวพุธ พื้นผิวของดาวปกคลุมไปด้วยออกไซด์ของเหล็ก หรือสนิมเหล็กเป็นจำนวนมาก จึงมีสีออกแดงเรื่อๆคล้ายสีสนิม มันจึงถูกเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า ดาวแดง ชั้นบรรยากาศของดาวอังคารนั้นเบาบางมาก อุณหภูมิพื้นผิวเฉลี่ยอยู่ที่-63 องศาเซลเซียส บริเวณขั้วทั้งสองมีน้ำแข็งปกคลุมอยู่ตลอดเวลา พื้นผิวของดาวเต็มไปด้วยหลุมอุกาบาต และมีหุบเหวต่างๆเป็นจำนวนมาก หุบเหวที่กว้างที่สุดนั้น ชื่อหุบเหวมารีเนอริส มีความยาวถึง 4,000 กิโลเมตร ความกว้าง 600 กิโลเมตร และลึกถึง 8 กิโลเมตร นอกจากนั้นแล้ว ดาวอังคารยังมีภูเขาไฟที่สูงที่สุดในระบบสุริยะของเรา โดยมีความสูงถึง 25 กิโลเมตร มีชื่อว่าภูเขาไฟโอลิมปัส นักวิทยาศาสตร์ได้มีความพยายามในการศึกษาและสำรวจ พร้อมเก็บข้อมูลมาอย่างต่อเนื่อง นับตั้งแต่ภาพถ่ายพื้นผิวแรกของดาวอังคาร จากยานมาริเนอร์ 4 ในปีค.ศ. 1965 จนถึงการลงจอดบนดาวอังคารของยานโรเจอร์เพอร์เซเวแนนซ์ในปีค.ศ. 2021 จากข้อมูลทั้งหมดยืนยันได้แน่ชัดว่า เมื่อราว 4,000 ล้านปีที่แล้ว พื้นผิวของดาวอังคารเคยปกคลุมไปด้วยมหาสมุทรที่กว้างใหญ่ไพศาล กินอาณาบริเวณถึง1 ใน 3ของพื้นผิวดาวทั้งหมด แต่ทว่าเหตุใด มหาสมุทรจึงได้เหือดแห้ง แล้วน้ำทั้งหมดหายไปได้อย่างไรกัน จากการศึกษาเพิ่มเติม นักวิทยาศาสตร์คาดว่า แรกเริ่มเดิมทีนั้น โลกของเราก็มีสภาพที่ไม่ต่างจากดาวเคราะห์อื่นๆมากนัก รวมทั้งดาวอังคาร หลังการก่อกำเนิด ความร้อนและพลังงานมหาศาล ที่เกิดขึ้นจากการก่อตัว ทำให้ดาวเคราะห์ในระบบสุริยายุคแรกๆนั้น เป็นหินหลอมเหลว ที่มีอุณหภูมิร้อนจัด กระบวนการเริ่มแรกทางธรณีวิทยาได้ค่อยๆเริ่มขึ้น เมื่อเวลาผ่านไป จึงก่อให้เกิดการสร้างชั้นบรรยากาศ ปกคลุมทั่วดาวอังคาร ซึ่งเป็นตัวแปรในการมีอยู่ของน้ำบนดาวอังคารที่สำคัญ และเมื่อ 4,000 ล้านปีก่อน บนดาวอังคารมีอุณหภูมิที่อุ่นกว่านี้มาก และน่าจะมีชั้นบรรยากาศที่หนาแน่นด้วย ส่งผลให้พื้นผิวดาวในอดีต มีพื้นที่ของมหาสมุทร 1 ใน 3 ของผิวดาวทั้งหมด มีแม่น้ำลำธารกระจายอยู่ทั่วทั้งดาว ก่อกำเนิดที่ราบลุ่ม และทะเลสาบต่างๆ และดูมีความชุ่มฉ่ำไม่ต่างจากโลกของเรา ซึ่งเป็นสภาพที่เอื้อต่อการดำรงอยู่ของสิ่งมีชีวิตขนาดเล็ก หรือจุลชีพ ที่มองด้วยตาเปล่าไม่เห็น นักวิทยาศาสตร์ได้คาดการณ์ว่า ช่วงระยะเวลาที่ดาวอังคารอุดมสมบูรณ์ เต็มไปด้วยน้ำนั้น กินเวลายาวนาน อาจจะราว 500 ถึง 1,000 ล้านปีเลยทีเดียว แต่นั่นก็อาจจะไม่เพียงพอ ระยะเวลานั้นสั้นเกินกว่า ที่สิ่งมีชีวิตจะวิวัฒนาการขึ้น จนมีความซับซ้อน ได้ใกล้เคียงหรือเทียบเท่ากับมนุษย์ เมื่อมีข้อมูลและหลักฐานเพียงพอที่จะบ่งชี้ได้แน่ชัดว่า ครั้งหนึ่งพื้นผิวบนดาวอังคารนั้น มีน้ำอยู่เต็มไปหมด และมีสภาพเอื้อต่อการดำรงอยู่ของสิ่งมีชีวิตแรกเริ่ม นักวิทยาศาสตร์จึงเกิดความสงสัยต่อว่า เหตุใดสภาพดาวจึงเปลี่ยนไปเช่นนี้ แล้วน้ำจำนวนมหาศาลหายไปไหนหมด จากการศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมพบว่า สาเหตุที่ทำให้น้ำจำนวนมหาศาลบนผิวดินหายไปนั้น เกิดจากชั้นบรรยากาศของดาวอังคารที่ลดลงอย่างมีนัยสำคัญ แต่เดิมเมื่อ 4,000 ล้านปีก่อน ดาวอังคารในยุคแรกเริ่มนั้น มีชั้นบรรยากาศห่อหุ้มที่หนาแน่นเหมือนกับโลก ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญทำให้มีน้ำบนผิวดาว ในเวลาต่อมาก็ได้สูญเสียชั้นบรรยากาศนี้ไป ราว 80-90% นักวิทยาศาสตร์คาดว่าเกิดจากสนามแม่เหล็กของดาวอังคารหยุดทำงาน จึงไม่มีสนามแม่เหล็กคอยปกป้องชั้นบรรยากาศจากลมสุริยะเหมือนโลก เนื่องจากสนามแม่เหล็กนั้นเกิดจากอุณหภูมิสูงที่แกนโลหะของดาว ทำให้เกิดกระบวนการไดนาไมต์สร้างกระแสไฟฟ้าขึ้น ขณะที่ดาวเคราะห์หมุนรอบตัวเอง จึงสร้างสนามแม่เหล็กกระจายออกไปในอวกาศ ห่อหุ้มดาวเคราะห์ไว้ นักวิทยาศาสตร์สันนิษฐานว่า ดาวอังคารนั้นมีมวลน้อยกว่าโลกมาก จึงคายความร้อนจากภายในแกนได้ไวกว่าโลก ทำให้การเปลี่ยนแปลงทางธรณีวิทยาของดาวหยุดลง ภูเขาไฟหยุดปะทุ หินหลอมเหลวภายในดาวจึงเคลื่อนตัวช้าเกินกว่าที่จะสร้างสนามแม่เหล็กได้ เมื่อไม่มีสนามแม่เหล็กคอยปกป้อง ลมสุริยะจึงเข้าไปกัดกร่อนอยู่ตลอดเวลา และพัดพาชั้นบรรยากาศของดาวออกไป จนเบาบางเหมือนในทุกวันนี้ และเมื่อชั้นบรรยากาศของดาวอังคารเบาบางลงจนถึงจุดจุดหนึ่ง ความดันชั้นบรรยากาศก็ลดต่ำลงเป็นอย่างมาก จนน้ำไม่สามารถอยู่ในสภาวะของเหลวได้ สุดท้ายแล้ว น้ำส่วนใหญ่ก็ระเหยขึ้นไปบนชั้นบรรยากาศ แล้วก็ค่อยๆถูกลมสุริยะพัดพาออกไป จนไม่เหลือ บางส่วนก็กลายเป็นน้ำแข็ง เกาะอยู่ใต้พื้นผิวดิน ที่นักวิทยาศาสตร์ได้ตรวจพบ ผลการศึกษาจากแบบจำลองคอมพิวเตอร์ ล่าสุดเมื่อเดือนมีนาคม คศ 2021 ทีมนักวิทยาศาสตร์จากสถาบันเทคโนโลยีแคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกา ได้เสนอสมมุติฐานใหม่ ซึ่งขัดแย้งกับทฤษฎีเดิม ที่เชื่อว่าน้ำเกือบทั้งหมดบนดาวอังคารนั้นระเหยไปในอวกาศ ทีมนักวิจัยได้ใช้ข้อมูลจากยานสำรวจดาวอังคาร Curiosity และการวิเคราะห์อุกกาบาตบนดาวอังคาร สร้างแบบจำลองได้ผลออกมาว่า ดาวอังคารนั้นมีน้ำมากเสียจน สามารถที่จะปกคลุมพื้นผิวเกือบทั้งหมดของดาว โดยมีความลึกเฉลี่ยอย่างน้อย 1 เมตร แบบจำลองนี้ชี้ว่า จริงๆแล้ว น้ำส่วนใหญ่นั้นอาจจะไม่ได้หนีออกไปจากดาวอังคาร แต่ก่อนที่ดาวอังคารจะกลายสภาพเป็นดาวเคราะห์ที่แห้งแล้ง และหนาวเหน็บเช่นนี้ น้ำประมาณ 30-99% ได้ถูกดูดซึมลงสู่ชั้นเปลือกแข็งของดาว และกลายเป็นเนื้อเดียวกับแร่ธาตุต่างๆ ที่อยู่ใต้พื้นผิวดาว โดยเฉพาะดินเหนียวและซัลเฟต แต่ทั้งหมดนั้นก็ยังคงเป็นเพียงแค่สมมุติฐานที่ยังไม่สามารถจะสรุปได้ว่าแท้จริงแล้วน้ำจำนวนมหาศาลหายไปจากดาวจริงหรือไม่และอย่างไรกัน ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ zogzag กันด้วยนะคะทุกคน